เปิดใจครั้งแรก ทำเอาบรรยากาศงานพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการระหว่างคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล กับบริษัทรีโวเมดกรุ๊ปจำกัด ตลับอวนไปด้วยกลิ่นอายความหวานแบบสุดๆไปเลย เมื่อนักธุรกิจหนุ่มโปรไฟล์หรูสงกรานต์ เตชะณรงค์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวความรักกับหวานใจคนสวยมายด์ ณภศศิสุรวรรณเป็นครั้งแรก หลังจากที่อวดโหมดคลั่งรักระดับ สิบ เต็ม สิบ ให้แฟนคลับบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กฟินจิกหมอน เป็นยังไงบ้างกับการเป็นอินฟลูท่านหนึ่ง หัวเราะก็ดีครับได้ลองออกมาจาก comfort zone ได้ลองทำอะไรที่แปลกใหม่ ดูสนุกดีครับที่สำคัญมีเทรนเนอร์ที่ดีด้วยก็คนที่เห็นกันอยู่ครับเจ๊ข้างบ้าน หัวเราะ ตอนเขาชวนเราทำตัดสินใจนานไหม ตัดสินใจนานครับแต่ตัดคลิปนานกว่า หัวเราะ ถามว่าต้องเตรียมตัวยังไงก็พยายามพูดให้เก่งขึ้น พูดให้เยอะขึ้น ก็ซึมซับตรงนี้มาก เจ๊เขาเยอะเจ๊เขาพูดทั้งวันเลย ไม่หยุดจริงๆ ยิ้ม ผมก็ค่อยๆปรับมา ปลดล็อกตัวเองไหม ปกติจะเห็นในลุคเคร่งขรึม จริงๆผมไม่ได้เป็นคนเคร่งขรึมขนาดนั้น ถ้าเป็นเพื่อนๆสนิทกันก็จะรู้ว่าจริงๆแล้ว ผมเป็นคนแอบกวนนิดๆแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยกล้าแสดงออกแบบนี้เท่าไหร่ แสดงว่าเขาดึงมุมนี้ของเราออกมาได้ ก็ด้วยครับก็ช่วยกันแล้วมันก็เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่ง ก็สนุกดีครับสคริปต์ก็คิดกันเองขำๆคิดกันไปเรื่อยๆคลิปแรกน่าจะเป็นตอนที่ไปตีกอล์ฟด้วยกันก็เลยอัดเก็บไว้แต่ว่าก็มีคนมาแซวเยอะเหมือนกันว่าท่อง หัวเราะ จริงๆก็ไม่ต้องเตรียมอะไรตัวคลิปมันพูดแล้ว ก็ตัดออกมาได้เลยตรงไหนที่อยากใส่ ตรงไหนที่อยากเก็บไว้ตรงไหนอยากตัดออกก็ตัดออกคลิปหนึ่งประมาณหนึ่ง สามสิบนาทีแต่ใช้เวลาทำประมาณสามวัน หัวเราะก็พูดไปเรื่อยๆมันก็ไม่ได้เป็นข้อมูลที่เป็นกิจลักษณะขนาดนั้นแต่เป็นข้อมูลที่ว่าวันนั้นเราไปทำอะไรมามากกว่าเจออะไรมาบ้างแล้วมีเรื่องอะไรที่ขำขันก็เอามาปะติดปะต่อกันมากกว่า ขอถามถึงสถานะตอนนี้ยังเป็นเจข้างบ้านอยู่ไหมหรือเป็นแฟนข้างบ้าน หัวเราะก็ไม่ได้ปิดครับ อยู่ในช่วงศึกษากัน ตอนนี้เลยช่วงนั้นมาแล้วมาถึงช่วงทำธุรกิจด้วยกันแล้ว เคยคิดไหมว่าเราจะทำแบบนี้ได้ ขนาดพ่อผมยังไม่เชื่อเลย ก็สนุกดีครับเหมือนเขามาเปิดมิติใหม่ให้เราแล้ว ก็ได้ซึมซับพลังงานตรงนี้จากเขาเพราะเขาเป็นคน active มากทำงานคิดเรื่องงาน active ตลอดทั้งวัน ล่าสุดควงคู่กันไปไลฟ์ขายของวันเดียว ยี่สิบสี่ ล้าน ต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่ชั่วโมงเดียว แต่จริงๆที่เราทำมามันเกือบปีแล้ว เพื่อชั่วโมงนั้น ชั่วโมงเดียว ไม่ใช่แค่ชั่วโมงนั้นแต่ว่าก็ได้พลังของลูกค้าพลังของ partner ทุกคนมาผนึกพลังกันในวันนั้นแล้วด้วยผลิตภัณฑ์ที่เราตั้งใจทำมากๆแล้วเป็นสินค้าที่ดีจริงๆก็อาจจะเพราะตรงนั้นด้วยเลยทำให้เราสามารถทำยอดได้ในวันนั้น ยอดทะลุเป้ามีโบนัสหรือรางวัลอะไรให้ไหม ตอนนี้ขอพักก่อนเพราะเพิ่งไม่กี่วันเราเตรียมงานหนักมาก และหลังจากการขายออนไลน์มันก็เป็นส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งในเรื่องของการจัดส่งให้ถึงลูกค้าทุกคน ก็เป็น part ใหญ่อีก part หนึ่งที่คนอาจจะไม่ได้เห็นเราก็ไปจัดการมาเรียบร้อยแล้ว ใจฟูไหมกับยอดสั่งจองยอดสั่งซื้อสูงมาก มันใจฟูมากมันเหมือนเป็นอะไรที่เราออกมาจาก comfort zone มันขัดกับตัวเราในทุกๆเรื่องเลย แล้วเราเองก็อยากรู้ว่าเราออกมาแล้วมันจะมี impact อะไรแบบนี้ในธุรกิจที่เรากำลังพยายามทำอยู่ พอได้เห็นยอดแบบนี้ดีใจไม่ใช่เรื่องยอดแต่ดีใจที่สิ่งที่เราทำมันประสบความสำเร็จมากกว่า ทำธุรกิจกับน้องเราแบ่งหน้าที่กันยังไงบ้าง ตอนนี้ก็น่าจะช่วยกันทุกอย่างพยายามไกด์น้องในเรื่องทำธุรกิจในเรื่องของการวางแผนหลังบ้านส่วนน้องจะไกด์ผมในเรื่องออนไลน์ เพราะเขาเป็น influ เต็มตัวเขาจะมีประสบการณ์ตรงนี้มีเทคนิคของเขาเราก็จะแชร์กันมากกว่า จริงๆ พอทำงานกับแฟนไม่มีทะเลาะกันใช่ไหม น้อยครับ ไม่ปฏิเสธคำว่าแฟนด้วย ยิ้ม ก็มีทะเลาะบ้างแต่ว่าเขาเป็นคนค่อนข้างใจเย็นมากบางทีทะเลาะกันพอผมขึ้นปุ๊บเขานิ่งเราก็ไม่รู้จะไปทะเลาะอะไรกับเขา มีวางแผนอนาคตบ้างไหม ถ้าเรื่องของอนาคตตอนนี้ก็โฟกัสไปที่ผลิตภัณฑ์ที่ทำยิ้ม เพราะตอนนี้เราเพิ่งปล่อยออกไปก็หมดแล้ว ตอนนี้กำลังผลิตล็อตใหม่ ก็เลยกำลังโฟกัสกับตัวนี้เป็นหลัก เพราะเป็นอะไรที่เราตั้งใจกันมาเต็มที่ และเราต้องการผลักดันให้ไประดับ global ให้ได้แล้ว ก็มีกาแฟที่กำลังจะออกมาใหม่ ในอีกสองเดือนโฟกัส ก็เลยจะอยู่ที่ตรงนี้ อนาคตอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า ก็จะทำให้ดีที่สุดครับ ยิ้ม